ครับท่านผู้ชมครับสำหรับในคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงเรื่องทางภาระจำยอมนะครับถ้าท่านผู้ชมยังไม่ได้ไปดูคลิปเรื่องทางภาระจำยอมลองไปดูและทำความเข้าใจนะครับก็จะเกิดประโยชน์อย่างมากเลยนะครับแล้วก็จะมาเชื่อมต่อกับเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็คือเรื่องทางจำเป็นครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องทางจำเป็นเนี่ยมาปรากฏอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตรา 1349 ครับในมาตรานี้เขากำหนดไว้ว่าที่ดินแปลงใดที่มีที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่จนไม่มีทางออกจนถึงทางสาธารณะได้ไซ ท่านว่าเจ้าของที่ดินแปลงนั้นจะผ่านที่ดินซึ่งล้อมอยู่หรือ ในวรรคที่2นะครับเขาบอกว่าที่ดินแปลงใดมีทางออกมีนะทางออกแต่เมื่อต้องข้ามสระบึงหรือทะเล หรือมีที่ลาดชันอันมีระดับที่ดินกับทางสาธารณะสูงกว่ากันมากเจ้าของที่ดินแปลงนั้นสามารถที่จะผ่านที่ดินแปลงอื่นซึ่งล้อมอยู่ไปสู่ทางสาธารณะได้ครับก็หมายความว่าถึงแม้ที่ดินแปลงนี้จะสามารถออกสู่ทางสาธารณะในทางอื่นได้แต่ลำบากครับต้องข้ามสระข้ามบึงหรือข้ามห้วยหนองคลองบึงทะเลหรือมีที่อันลาดชันคือระดับพื้นดินมันต่างกันมากก็หมายความว่าที่ดินแปลงที่ถูกล้อมอยู่เนี่ย ก็สามารถออกไปสู่ทางสาธารณประโยชน์ทางที่สะดวกกว่าได้ใช่ไหมครับก็ไม่ได้ปิดประตูซะทีเดียวนะครับถึงแม้จะมีทางออกทางอื่นแต่มันลำบากดูแล้วมันไม่เหมาะสมนะครับกฎหมายก็ยังกำหนดให้สามารถใช้ที่ดินแปลงที่ล้อมอยู่เนี่ยไปสู่ทางสาธารณะได้นะครับ ในวรรคที่3นะครับและวิธีที่จะทำทางผ่านนั้น จะต้องเลือกให้พอควรครับก็ยังเคารพสิทธิ์เจ้าของที่ดินที่ล้อมอยู่นะครับ จะต้องเลือกให้พอควรแก่ความจำเป็นครับให้แค่ความจำเป็นครับ กับทั้งให้คำนึงถึงที่ดินที่ล้อมอยู่ ให้เสียหายแต่น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ถ้าจำเป็นผู้มีสิทธิ์จะผ่านจะสร้างถนนเป็นทางผ่านก็ได้นะ ในวรรคสุดท้ายครับผู้มีสิทธิ์จะผ่านจะต้องใช้ค่าทดแทนครับไม่ให้ผ่านฟรีครับจะต้องมีค่าทดแทนให้กับเจ้าของที่ดินที่ล้อมเราอยู่นะครับ เพื่อความเสียหายอันเกิดแต่เหตุที่มีทางผ่านนั้นมีค่าทดแทนด้วยนะครับ ค่าทดแทนนั้นนอกจากค่าเสียหายเพราะสร้างถนนแล้วท่านว่าจะกำหนดเป็นเงินรายปีก็ได้เอาละเมื่อกี้เราดูข้อกฎหมายไปแล้วนะครับเรามาดูความหมายของทางจำเป็นนะครับทางจำเป็นหมายถึงที่ดินที่ถูกล้อม ใช่ไหมครับเราอยู่ตรงกลางเพื่อนล้อมหมดเลยไม่มีทางออกถึงทางสาธารณะนะครับทางจำเป็นจะต้องออกไปสู่ทางสาธารณะเท่านั้นนะครับ ไปสู่ห้วยหนองคลองบึงบางไม่ได้นะไม่เหมือนกับภาระจำยอมภาระจำยอมนี่ออกสู่ที่ไหนก็ได้ออกสู่ที่ดินแปลงอื่นก็ได้แต่ทางจำเป็นหมายความว่าจะต้องไปสู่ทางสาธารณะเท่านั้นก็คือป้องกันไม่ให้ที่ดินแปลงใดถูกขังอยู่ข้างในครับหรือมี แต่ว่ามันไม่สะดวกจะต้องข้ามห้วยหนองคลองบึง หรือที่ลาดชันที่มีระดับพื้นดินแตกต่างกันมาก อย่างนี้ครับเขาพิจารณาถึงความจำเป็นครับเขาถึงเรียกว่าทางจำเป็นไงครับเขาแค่บรรเทาความเดือดร้อนให้คุณนะครับ เรียกว่าให้แค่จำเป็นเท่านั้น ถ้าเกินความจำเป็นนี้ไม่ได้นะครับเอาแค่คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนคนทั่วไปได้ ถึงแม้ที่เราจะตาบอดก็ตามนะครับ คือในเรื่องนี้เป็นการที่กฎหมายให้สิทธิ์แก่เจ้าของที่ดินแปลงที่ถูกล้อม สามารถมีสิทธิ์นะครับผ่านที่ดินแปลงอื่น ซึ่งล้อมอยู่ไปสู่ทางสาธารณะได้ หมายความว่าสิทธิ์อันนี้เป็นสิทธิ์ที่กำหนดโดยกฎหมายครับ ทีนี้พอกำหนดโดยกฎหมายนี่แปลงที่ล้อมอยู่บอกว่าไม่ยอมได้ไหมไม่ได้นะ จะต้องให้เขาออก เพราะกฎหมายให้สิทธิ์เขานะครับ ที่เขาจะต้องสามารถผ่านที่ดินของคุณไปสู่ทางสาธารณะได้ และผู้ที่จะขอใช้ทางจำเป็นนั้น ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้สิทธิ์มานานแล้ว หรืออยู่มานานแล้ว ไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุความครับ ถ้าไม่มีทางออกก็สามารถเรียกร้องขอใช้สิทธิ์ทางจำเป็นนี้ได้เลยนะครับ เรียกว่าเพิ่งมาอยู่หรือเพิ่งเข้ามาครอบครองก็ได้ กฎหมายก็ให้สิทธิ์เรื่องสามารถผ่านที่ดินแปลงอื่นไปสู่ทางสาธารณะได้ และเขาก็เคารพสิทธิ์ในเจ้าของที่ดินที่จะถูกแปลงอื่นเดินผ่านด้วยให้มีความเสียหายน้อยที่สุด หรือให้แค่ความจำเป็นเท่านั้นครับ แล้วก็ต้องเสียค่าตอบแทนด้วยครับ แต่ก็ไม่ได้ห้ามนะครับ ถ้าท่านจะไปทำข้อตกลงกัน มีค่าตอบแทนแล้วก็จดทะเบียนเป็นภาระจำยอมก็ได้ อันนี้ถือว่าที่ดินของท่านจะได้มีทางออกเลย เป็นการปลดล็อกเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นทางจำเป็นอยู่ ที่ดินของท่านยังตาบอดอยู่นะครับ เพียงแต่ท่านมีสิทธิ์ผ่านที่ดินแปลงอื่น ซึ่งที่ดินแปลงข้างหน้าที่ล้อมอยู่เนี่ยไม่มีสิทธิ์ปิดทางครับ ท่านสามารถเรียกร้องให้เปิดทางให้ท่านผ่านได้ครับ เพราะสิทธินี้เป็นสิทธิที่กฎหมายกำหนดทีนี้แปลงที่ดินที่ล้อมแปลงอื่นเขาอยู่เนี่ยนะครับ เขาก็ยังเคารพสิทธินะครับว่าการที่จะให้ที่ดินแปลงอื่นผ่านที่ดินของเราออกสู่ทางประโยชน์เนี่ยเขาบอกว่าให้แค่พอสมควรแก่ความจำเป็นเท่านั้นครับและต้องคำนึงถึงที่ดินที่ล้อมอยู่ให้เสียหายน้อยที่สุดด้วยครับหรือให้เลือกทางที่ใกล้ที่สุดครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีที่ดินล้อมที่ดินแปลงอื่นอยู่นะครับ ท่านจะต้องให้เขาเดินผ่านนะครับท่านไม่มีสิทธิ์ไปปิดทางเขานะครับแต่ท่านสามารถเลือกได้ ว่าจะให้ผ่านจุดไหนอย่างไรจุดที่ท่านเสียหายน้อยที่สุดหรือเป็นระยะทางสั้นที่สุดนะครับเพื่อให้กระทบต่อที่ดินแปลงของท่านน้อยที่สุดอันนี้ได้ครับแล้วท่านก็สามารถขอค่าทดแทนได้ด้วยครับก็หมายความว่าไม่ได้ให้ผ่านฟรีครับเจ้าของที่ดินแปลงข้างใน ต้องจ่ายค่าทดแทนให้ท่านก็อาจจะเป็นราคาที่ไม่สูงเพียงแต่เป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนะครับทีนี้ผู้ที่มีสิทธิ์ในทางจำเป็นอันนี้นะครับจะต้องเป็นเจ้าของที่ดินครับถ้าคนคนนั้นไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินมีแต่เป็นเจ้าของโรงเรือนหรือไปสร้างโรงเรือนในที่ดินคนอื่นให้เขาเช่าอยู่ อันนี้จะไม่ได้สิทธิ์เรื่องทางจำเป็นนะครับทีนี้ทางจำเป็นเนี่ยเมื่อไหร่มันจะจบลงเมื่อไหร่มันจะสิ้นสุดลงนะครับทางจำเป็นจะสิ้นสุดลงเมื่อหมดความจำเป็น <laughs> การมีหมดความจำเป็นอย่างเช่นที่ดินแปลงข้างในมีทางอื่นออกทางสาธารณะเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่นแปลงข้างเคียงได้มีการรังวัดและก็แบ่งหักเป็นทางเราแล้วก็มาชนที่ดินแปลงของเราหรือที่ดินแปลงของเราไปแบ่งหักทางเองไปเชื่อมกับที่ดินแปลงอื่นได้แล้วทางจำเป็นก็จะหมดสิ้นไปนะครับไม่ต้องไปจดทะเบียนไม่ต้องทำอะไรนะครับมันหมดสิ้นไปโดยผลของกฎหมายนะครับทีนี้การที่จะได้ทางจำเป็นเนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างไม่ต้องทำอะไรครับ ท่านมีสิทธิ์ที่จะออกครับ ที่ดินแปลงที่ล้อมอยู่ ไม่มีสิทธิ์ไปปิดทางท่านครับ ไม่ต้องไปจดทะเบียนนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะทางจำเป็นมันได้มาโดยผลของกฎหมาย มันได้มาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เรื่องทางจำเป็นนะครับทีนี้อยู่อีกประการหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าที่ดินแปลงที่ถูกล้อมอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นแปลงที่แบ่งแยกมาจากที่ดินแปลงใหญ่เดิม เรียกว่าเดิมทีเป็นที่ดินแปลงใหญ่แล้วก็มีทางออก แต่พอแบ่งแยกมาทำให้ที่ดินแปลงข้างในเนี่ยบางแปลงครับตาบอด อันนี้กฎหมายก็กำหนดไว้เลยนะครับว่า แปลงที่ถูกล้อมอยู่อันเนี้ย จะต้องไปเรียกร้องกับ แปลงที่ดินที่ แบ่งแยกมาจากแปลงแม่หรือแปลงใหญ่แปลงเดียวกันก่อน โดยไม่ต้องจ่ายค่าทดแทน ถ้าเกิดจากการแบ่งแยกมาจากที่ดินแปลงใหญ่แปลงเดียวกันอันนี้ก็เป็นความรู้เรื่องทางจำเป็นนะครับ วันนี้ก็มาพูดให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาสรุปตรงนี้นะครับว่า ทางจำเป็นถึงแม้จะ ให้สิทธิ์เจ้าของที่ดินแปลงข้างในออกสู่ทางนะก็ตาม แต่ถ้าพูดถึงทางธุรกิจหรือทางมูลค่าของที่ดิน หรือความมั่นคงถาวรแล้ว แปลงที่ดินที่ถูกล้อมอยู่ถึงแม้จะได้ทางจำเป็นนะครับ แต่ก็ยังถือว่าที่ดินแปลงนั้นตาบอดอยู่ครับ เพราะว่าทางจำเป็นมันไม่ได้โอนติดไปกับทรัพย์สินด้วยนะครับ เป็นที่เรียกว่าเป็นเรื่องของการเยียวยา เป็นเรื่องของการผ่อนปรนไม่ให้ที่ดินแปลงที่ถูกล้อมเนี่ยเกิดความเดือดร้อนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของสิทธิและเสรีภาพที่กฎหมายก็คุ้มครองอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากได้ที่ดินที่เป็นทางออกจริง ๆ หรือได้ชื่อว่าเป็นที่ดินที่ไม่ใช่ที่ตาบอดนะครับ วิธีการก็คือไปจดพระราชจำยอมครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ อาจจะขอซื้อทางออกของเขานะครับ โดยจ่ายค่าตอบแทนแล้วก็เอาที่ดินของเขามารังวัด แบ่งหักเป็นทางประโยชน์ให้ท่านออก เป็นการแก้ไขที่ปลดล็อกทุกอย่างทำให้ที่ดินของท่านมีทางออกได้ แต่เรื่องทางจำเป็นเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และก็ให้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ที่ดินของท่านก็ยังตาบอดอยู่ วันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจเรื่องทางพระราชจำยอมกับทางจำเป็นนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับท่านสามารถกดติดตามคลิปดีๆ เหล่านี้ได้จากลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับ หรือสามารถพูดคุยกับผมนะครับในรายการคลินิกที่ดินพบประชาชนในวันพุธกับวันเสาร์เวลา2 ทุ่ม นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าท่านสนใจเรื่องที่ดินนะครับ เรามีคลิปดีๆแบบนี้นะครับกว่า100คลิป ที่จะให้ความรู้ท่านผู้ชม ท่านสามารถไปกดติดตามดูได้นะครับในเพจ Facebook ของคลินิกที่ดินครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ